สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้พาทุกท่านมาดูวิธีการ ปลูกผัก สลัดไร้ดินไฮโดรโปนิกนะครับ ในกล่องโฟม นะครับตอนนี้เป็นช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ เป็น หน้าร้อนของเดือนเมษายนวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ อตอนนี้ผมใช้สแลนมุงครับเพื่อพรางแสงสแลนก็ อยู่ที่แสงส่องผ่านได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สลัด อันนี้ก็อายุ สิบหก วันพอดีนะครับสิบหก วันพอดี นะครับปกติก็จะประมาณสักสิบวันขึ้นไปก็ได้นะครับตอนนี้เรากำลังลงนะครับ ใน กล่องโฟมนะครับซึ่งในกล่องนี้ก็จะมี สารละลายปุ๋ย A ปุ๋ย B นะครับ ซึ่งเราได้ผสม ลงไปนะครับ อันนี้ผมใช้ สารละลายปุ๋ย A นะครับห้ามิลลิลิตรต่อน้ำหนึ่งลิตร สารละลายปุ๋ย B นะครับห้ามิลลิลิตรต่อน้ำหนึ่งลิตรเหมือนกันก็คืออย่างละห้ามิลลิลิตรนะครับ น้ำยี่สิบลิตรในกล่องนี้เราก็จะใช้ A นะครับหนึ่งร้อยมิลลิลิตรแล้วก็ B หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับ แล้วก็ผสมลงไปในกล่องนะครับอุณหภูมิในกล่องโฟมนะครับน้ำในกล่องโฟมจะมีความเย็น นะครับอันนี้เป็นข้อดีของกล่องโฟมแล้วก็โดยเฉพาะ ช่วง หน้าแล้งแบบนี้ครับอุณหภูมิมันจะ ค่อนข้าง ต่ำนะครับต่ำเมื่อเทียบกับระบบไฮโดรโปนิกระบบน้ำวนนะครับซึ่งอุณหภูมิในรางก็ค่อนข้างจะสูงนะครับฉะนั้นการพรางแสงก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ อันนี้เป็นผักสลัด น่าจะเป็น red red oak นะครับ red oak ปลูกไปแล้วนะครับ ก็ประมาณสิ้นเดือนนะครับประมาณสิ้นเดือนก็จะเก็บผลผลิตได้นะครับ หลังจากที่ปลูกไปแล้วก็จะมีการพ่นตัวนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ พ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับทุกวัน นะครับเขาจะมาพ่นทุกวันนะครับช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับจะมาพ่นทุกวันนะครับเพื่อ อทำให้ผักไม่เครียดนะครับแล้วก็ช่วยทำให้ผัก เจริญเติบโตได้ดีนะครับระบบรากดีนะครับ อันนี้กำลังปลูกอีกพันหนึ่งไม่ทราบว่าเป็นพันธุ์อะไรนะครับเพราะไม่ได้จดไว้นะครับ อันนี้ก็เพาะวันเดียวกันนะครับ ดูรากครับ เทคนิคที่อยากให้ ผักตัวนี้รากยาวนะครับก็ให้ท่านผู้ชม นะครับพอผักงอกออกมาแล้วครับให้เติมน้ำให้เยอะเลยนะครับเติมน้ำให้เยอะให้ ให้แผ่นของฟองน้ำมันลอยนะครับจะทำให้รากยาว รากยาวนะครับยาวปั๊บมันก็จะทำให้เวลาจุ่มลงมาในกล่องก็จะทำให้ จุ่มไปในสารละลายปุ๋ย A ปุ๋ย B ได้ดีแล้วก็รากก็จะดูดอาหารได้ดีนะครับ อันนี้ก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ปลูก ช่วงหน้าร้อนนะครับช่วงหน้าร้อนอันนี้เป็นสลัด กรีนโอ๊กที่จะปล่อยให้ออกดอกต่อไปนะครับ นี่ปลูกนี้ก็ประมาณปลายเดือนเมษายนนะครับก็น่าจะเก็บอยู่ที่สี่สิบห้าวันนะครับ อันนี้มาให้ท่านผู้ชมดูนะครับสำหรับน้ำเราก็จะพักไว้นะครับให้ คลอรีนนะครับสลายตัว นะครับคลอรีนสลายตัวนะครับแต่หน้าร้อนนี่การสลายตัวของคลอรีนค่อนข้างจะเร็วเร็วกว่าหน้าหนาวนะครับ อันนี้ก็ วัดค่าส่วนค่า อี ซี นะครับค่า อี ซี ตัวนี้ก็จะใช้อยู่ประมาณ หนึ่งจุดสอง นะครับ หนึ่งจุดสอง ค่า อี ซี หนึ่งจุดสอง นะครับ อันนี้คือ การปลูกผักนะครับเราก็จะมีการเติมน้ำนะครับเติมน้ำถ้ามันพร่องก็เติมน้ำนะครับ จะไม่มีการเพิ่ม อี ซี อีกนะครับเติมน้ำไปเรื่อยแล้วก็ อี ซี ก็ค่อยจะลดลงเรื่อยๆครับ อันนี้คือให้ดูนะครับ เห็นไหมครับรากเยอะมากเลยนะครับถ้าเยอะมากก็จะเป็นผลดีนะครับ มาท่านผู้ชมดูนะครับขอสเปรย์นะครับขอสเปรย์หน่อยอ่าสเปรย์หลังจากปลูกเสร็จก็สเปรย์นะครับพ่นสเปรย์นะครับ ให้ ผัก ได้รับความชุ่มชื้นนะครับ ปลูกตอนเย็นนะครับปลูกตอนเย็นดีที่สุดนะครับ ปลูกตอนเย็นดีที่สุดนะครับอันนี้มาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ผัก ไฮโดรโปนิกผักไร้ดิน นะครับผักไร้ดิน ปลูกเดือนเมษาเลยนะครับปลูกเดือนเมษาเลย นะครับ เดี๋ยวไม่กี่วันก็จะโผล่ออกจากถ้วยนะครับ วันนี้เอามาท่านผู้ชมดูนะครับ วิธีการปลูกดูอีกครั้งนะครับ ก็คล้ายๆกันกับปลูกใน ระบบ น้ำวน นะครับเหมือนกันดูนะครับ เอาผักเข้าด้านล่างนะครับแล้วก็ ประมาณนะครับจับแต่งใบนะครับ แล้วก็ลงไปในนี้แบบนี้ครับ กดลงไปอ่าขอดูช้าๆนะครับ ฉีกฟองน้ำออกมานะครับ เบาๆนะครับเบาๆอย่ารุนแรงนะครับ ฉีกออกมานะครับ ขอดูรากนะครับจุ่มน้ำนิดนึงครับรากจุ่มน้ำนิดนึงครับ รากจุ่มน้ำรากก็จะรวมกันแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็เอาใส่ในถ้วยด้านล่างครับค่อยๆค่อยๆ อ่าเข้าไปจัดใบนะครับ อ่าแล้วก็อ่าลงไปนะครับในนี้นะครับ ปลูกง่ายๆนะครับปลูกง่ายๆครับท่านผู้ชมครับ อ่า ขอให้มีความสนใจก็ปลูกได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมครับที่ติดตามรับชมนะครับ ท่านที่เข้ามานะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านครับสบายๆครับสวัสดีครับ